สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวนี้ผมจะทำการทดสอบ ตัวกล้องนะฮะ กล้อง GoPro เพราะว่ามุมนี้จะเป็นมุมที่สวยที่สุดนะฮะไปชมรถก่อนครับ เอาคันไหนออกดีเนาะ เอาลิงครับนี่จะเอาลิงออกครับ มังกี้นะฮะ เดี๋ยวนี้ผมจะพาไปชม สตรีทอาร์ตครับผม สตรีทอาร์ตที่ บ้านโป่งสวยๆของเรา อากาศวันนี้เยี่ยมมากเลยฮะ ขอดูมุมกล้องอีกทีนะฮะ ชมมุมกล้องแป๊บหนึ่งฮะ มุมนี้สวยครับใช้ได้ใช้ได้ ไปร้านใช่ไหม ฝากไปหน่อย เดี๋ยวผมไปวนเล่นถ่าย street art หน่อย ไปชมกันครับ let's go เตรียมบัตรประชาชนไว้นะ เดี๋ยวเอามาให้เซ็น เดี๋ยวส่งรายละเอียดให้ วันนี้ออกกับเจ้าลิงนะฮะ ช่วงนี้สถานการณ์โควิดไม่ค่อย น่าไว้วางใจนะครับ ผมอยู่บ้านโป่งราชบุรีก็ตัวเลขผู้ติดเชื้อก็เพิ่มขึ้นเยอะมากเลย เขาก็จะอยู่ได้แค่ในจังหวัดนะครับตอนนี้ จริงๆผมมีแผนไปใต้นะฮะ ผมว่าจะลงเบตงกันอยู่ แต่ด้วยสถานการณ์โควิดก็ ไม่สามารถไปได้นะครับตอนนี้ กำลังพาไปนะฮะ จุดแรก จะพาทัวร์ตลาดบ้านโป่งก่อนนะครับ ดูเจ้าลิง ลิงนี่แรงมากนะครับ โอ้ยหล่อเลย นี่อากาศร้อนหน่อยนะครับ สวัสดีวันจันทร์วันทำงานของหลายๆท่านด้วยนะครับวันนี้ สำหรับแบงค์วันนี้หยุดครับผม ได้มีโอกาส ลาพักร้อนนะฮะ3 วัน นี่ตอนนี้บ้านโป่งเราไลน์แมนเยอะครับเยอะมากใช้งานสะดวกดีนะครับไลน์แมน ไปกันแล้วครับ ไปแล้วครับ โอ้เบรกดีครับท่านผู้ชมอันตรายครับอันตราย นี่ธนาคารที่คนเยอะที่สุดในบ้านโป่ง เดี๋ยวพาไปชมจุดไหนก่อนดี คน มาเยอะมากครับ ต้องหลบก่อนครับหลบก่อน ผ่านธนาคารผมเองครับ จุดไฮไลท์ก่อนเลยแล้วกัน จุดนี้เป็นจุดสวยงามที่สุด นี่เขาเรียกว่าหลัง เฉลิมทองคำนะครับตรงนี้ สวยงามไหมฮะเดี๋ยวพาไปชมนะครับ นี่ครับ สวยงามไหมครับ ร้อนไปหน่อยผมวนไปซอยนู้นครับ ที่สวยๆเยอะครับ นี่ที่เด็ดอยู่ซอยนี้ครับ ตอนนี้เจ๋งมากเลยครับ ยังไม่เห็นกันนะครับนี่ครับ นี่ครับ ที่เด็ดอยู่ตรงนี้นี่เอง ถ่ายรูปกับสลิงให้หนึ่งรูปนะครับ ไอ้ จัดให้หนึ่งรูป สวยงามไหมครับ เจ้าเขาเรียกตัวอะไรนะ มาดีเหรอ
ดี สมัคกี้มันน่ารัก
ใช่ครับ <laughs> แล้วเดินทางได้จริงครับ
ขี่แล้วเราไม่เมื่อยใช่ไหม
ไม่เมื่อยเบาะมันนุ่มพี่ลองจับดูได้
ท่าทางแรงกลับเลยเป็นทางไกล
ใช่
อืม
ขี่ค่อนข้างสบายอยู่
อืม
ลูกค้าชอบฮะคันนี้ ตอนนี้มีที่ใกล้สุดของเราจะเป็นนครปฐมพี่
ผมเห็นอยู่ร้านที่เขาเปิดใหม่ใหญ่ๆนะ
ใช่ ขี่สนุกดีครับ
เครื่องเท่าไหร่120
125ครับ
โอ้ตัวเท่านี้125มันก็
ก็วิ่งได้เป็นร้อยพี่ <laughs> สนุก
แรง
เนี่ยท่านั่งมันก็จะสบายหน่อย แต่นี้ผมผ่าท่อมาเสียงก็จะดังนิดนึง
แต่คนนั่งร้อนไม่ได้
ไม่ได้ <laughs> ไปนะครับ <laughs> ขี่ลิงไปไหนมีแต่คนชอบครับผม ตรงนี้ก็มีอีกซอยหนึ่งนะครับที่เป็น สตรีทอาร์ตของเรา นี่ผมพาไปซอยทีเด็ดครับตรงนี้ เดี๋ยวก่อนต้องออกขวาไปก่อน จะเยอะนิดนึง เว้ย ตอนนี้ครับตอนนี้ โอ้โหห้ามเข้านะครับเขาบอก ที่ส่วนบุคคลแล้วครับอันนี้คือหนึ่งรูปครับผม นี่ ตรงนี้ครับ เดี๋ยวพาไปถ่ายรูปตรงนี้กันนะครับ นี่ครับ นี่อากาศจะร้อนนิดนึงนะฮะนี่เป็น นี่หนึ่งรูปโอ้โหมีในแบบจอดอยู่ด้วยนะครับตอนนี้ รถใครก็ไม่รู้ เราจะเอาลิงเราถ่ายกับรูปมังกรนะฮะ อากาศดีมากเลยครับท่านผู้ชม สวยงามไหมครับนี่รูปถ่ายของเรา ถึงจะมีเดสมอนด์ติดด้วยก็ไม่เป็นไรครับ นี่ฮะ มังกร รูปสวยๆเยอะเลยนะฮะ ไปกันต่อฮะ จริงมีอีกหลายที่นะแต่วันนี้เอา ออเดิร์ฟก่อน นี่รูปนี้ก็สวย เรามองจากมุมนี้นะครับ นี่ฮะ ตรงนี้จะเป็น ศิลปะสวยๆตอนนี้ผมเห็นรู้สึก โพธารามก็เริ่มมีแล้วนะครับ ครับ สวยงามไหมครับ นี่เขาทำอาหารกันอยู่ฮะ นี่ให้ชมรูปนี้ สวยมีอีกครับมีอีก มีด้านนี้อีกนิดนึง แต่ว่ารถมันจอดบังอยู่ครับตรงนี้ รูปนี้ก็สวยครับ ก็ได้อยู่นะเดี๋ยวจัดให้อีกหนึ่งรูปฮะ รูปที่สวยงามรูปหนึ่ง นู่นก็มีครับ จัดให้อีกหนึ่งรูปนะครับสวยๆกับเจ้าลิง วันนี้ ชาวบ้านคงงงครับว่าไอ้อ้วนมาทำอะไรตรงนี้